สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ เป็นวันอาทิตย์อ่า อ่าคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็เมื่อวานที่ปล่อยคลิปไป ในช่วงเช้านะครับ เพื่อนๆก็เลยสอบถามมาว่า อยากให้วิเคราะห์สกุลเงินตัวนี้ให้หน่อยนะครับ จี บี พี เจ พี วาย แล้วก็ จี บี พี เอ็น แซด ดี นะครับ เนื่องจากมันมีแค่สองตัวเนาะผมก็เลยเพิ่มตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะในสกุลเงินที่จับคู่กับ เจ พี วาย นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัว แต่ว่า แจ้งเพื่อนๆก่อนว่าโดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเทรดสกุลเงินที่เป็น minor cross currency นะครับ อย่างพวก จี เจ อย่างนี้ผมก็ถือว่าเป็น minor cross currency แล้วก็ จี เอ็น เนี่ย minor cross currency เช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์โดยใช้เทคนิค ที่ใช้กับคู่เงินปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มุมมองส่วนตัวของผมกับสองคู่เงินนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ยู เจ ก่อนนะครับ ยู เจ อัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะครับ ยู เจ ผมเปิด sell ไปแล้วด้วยความคาดหวังว่าจะเป็น Double Top แต่สุดท้ายเขาเลือก Breakout นะ แต่ยังไม่ถึง Stop Loss ที่ตั้งเอาไว้ครับ ก็ดูว่าจะรอดไหม แต่ว่าผมเปิดล็อตเล็กๆไปนะครับ ยังไม่ได้เปิดล็อตใหญ่ ก็ยังไม่ต้องตามผมนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมถึงยังไม่ต้องยังไม่ต้องใจร้อนรีบร้อนที่จะเปิด sell ตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว แนวต้านให้ไว้ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ หนึ่งหนึ่งหกจุดหกเจ็ด ตัวนี้นะ แนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับผมให้แนวรับใหญ่ๆเอาไว้ที่ หนึ่งหนึ่งสามจุดหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์เก้าหก แต่มันจะมีแนวรับเล็กๆ สีเหลืองกับสีเขียวตรงนี้อยู่ เดี๋ยวจะลงไปอธิบายใน time frame ที่เล็กลงกว่านี้นะครับ ทีนี้ที่มาของ หนึ่งหนึ่งหกจุดหกเจ็ด ทำไมมันมันถึงเป็นแนวต้านที่ผมมองว่ามันน่าสนใจอยู่ก็ ผมใช้ Major Swing Time Frame Week ตัวนี้นะครับ นี่ลากเลย ก็แนวนี้มันจะเป็น Fibo แปดสิบแปดจุดหก นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าทำไมมันถึงน่าสนใจ เพราะว่าถ้าไปดูที่ Time Frame เล็กๆ มันจะไป Confluence กันกับ กับ Fibo อีกที่เป็น extension Fibo ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะลากให้ดูนะครับ โอเค นี่คือแนวรับแนวต้าน คราวนี้โอกาสการเข้าซื้อเข้าขาย เนื่องจากแนะนำว่าให้เปิด sell ถามว่าตอนนี้มันสวยที่จะเปิด sell หรือยัง ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มันก็มีโอกาสที่จะชนะ แต่ว่าตอนนี้มัน breakout ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องวิเคราะห์ ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ใน time frame day one ถึงเราจะเห็นตัว bearish ตัวนี้ค่อนข้างจะหนัก แต่สุดท้ายเขาสามารถ rebound แล้วก็ปิดทำ new high ได้ แต่อยากให้ระวัง false break ตัวนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆขยับไปดู time frame week เมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้ ขยายนิดนึง เพื่อนๆเห็นไส้แท่งเทียนตัวนี้ไหมครับ เดี๋ยวจะลุ้นว่ามันจะยาวแค่ไหนนะในสัปดาห์หน้ามันจะลงต่อหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ระวังเรื่อง false break ด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่แนะนำให้เปิด buy ตรงนี้มันเป็นยอดดอยแล้ว เดี๋ยวจะติดดอยหนาวกันซะเปล่าๆนะ โอเค เมื่อกี้ บอกว่าผมเปิด sell ไปแล้วแต่ถามว่ามันทำไมมันถึงยังไม่สวย เพราะว่า ใน time frame สี่ ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆดูรูป เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้นะครับ ที่เขาไต่ขึ้นไปตรงเนี้ย มันยังไม่มี divergence เลย ดังนั้นการเปิด sell ตำแหน่งตัวนี้ของผมเนี่ย ผมคาดหวังว่ามันจะเป็น exaggerated divergence หรือเป็น double top ใน time frame day one แต่ว่าเขาเลือก break out ไปว่า มันยังมีโอกาสที่จะ ทำ new high ได้อีก หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันมีโอกาสแบบไหน ถ้าเราดูการปรับฐานใน time frame สี่ ชั่วโมงตัวนี้มันเป็นการปรับฐานแบบค่อยๆลง มันไม่หวือหวา คือไม่ได้มี bearish candlestick สีแดงๆ ยาวๆ ให้เห็นเท่าไหร่ ในมุมมอง ทางเทคนิคตรงนี้เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆดู สอง time frame นะครับ time frame ที่ หนึ่ง คือ time frame สี่ ชั่วโมง ถ้าเขายัง sideway down แบบนี้อยู่ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เกลี่ยเข้าเส้นเข้าเส้น reference ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ stochastic ลงมาที่ oversold เขาชนแนวรับข้างล่างเนี่ย เขาจะดีดขึ้นไปใหม่ครับ ดีดขึ้นไปเพื่อ ทำ divergence ก่อน มันถึงจะมีโอกาสที่จะลงไปได้ลึกกว่านี้ ดังนั้นขา sell อยากให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ มันจังหวะมันยังมาไม่ถึง ทีนี้โอกาสที่จะ เปิด sell ถ้าถ้าเป็นสาย swing trade เนี่ย เขาจะจับ ตัว Fibo ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ จุดต่ำสุดมันยังไม่เห็นนะ มันมีโอกาสที่จะลงได้อีกอยู่นะครับ นั้นเพื่อนๆติดตามต่อในสัปดาห์หน้าว่าเขาจะสามารถ ทะลุตัวนี้แล้วก็ indicator เข้า gap กันหรือเปล่าเนาะถ้าถ้าถ้าทะลุมาแล้วค่อยแล้วค่อยย่อขึ้นไปเนี่ยค่อยจับ Fibo ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะได้แนวต้านข้างบนที่แม่นยำมากขึ้นนะ โอเคนะครับ งั้นเปิด sell อย่าเพิ่งใจร้อน ถ้าสัปดาห์หน้าผมอาจจะต้องพิจารณา ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า Stochastic มันลงมา oversold เมื่อไหร่แล้วราคามันยังไม่มีอะไรให้เห็นเท่าไหร่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปใหม่ดังนั้นเราเรารอตัวนี้ รอให้เขา ขึ้นไปเพื่อทำอย่างน้อยที่สุดก็คือ lower high ครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมอง เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าโอกาสที่จะเกิด lower high ครั้งที่หนึ่งมันจะเป็นตรงไหน แต่ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้เพราะว่า จุดต่ำสุดมันยังไม่เกิด คือจุดต่ำสุดก็คือลงมาแล้วก็มีการย่อตัวกลับขึ้นไปเนี่ย เราต้องเห็นตัวนี้ก่อนเราถึงจะประมาณได้ว่า lower high ครั้งที่หนึ่งน่าจะอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ อันนี้ ขา sell ยังไม่ต้องใจร้อนนะครับ ส่วนขา buy ขา buy ก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆจะเทรดสั้นก็เทรดได้นะขา buy นะครับ โดยที่รอ ตัว Stochastic ลงมา oversold แล้วลักษณะการขยับมันต้องเป็น sideway down แบบนี้ด้วยนะ มันจะต้องไม่มีแท่งสีแดงๆยาวๆนะครับ ถึงจะเปิด buy สวนได้นะ ไม่งั้นติดดอยนะครับ ก็ถ้าลงแบบนี้ก็เปิด buy ก็เปิดสั้นนะครับ โดยแนวที่น่าสนใจถ้าไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสี่ห้าที่ให้ไว้เมื่อกี้เนี่ย ก็ลาก Fibo ตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็หาแนวประมาณ อตอนนี้เขากำลังจะแตะ ยี่สิบสามจุดหก ในวันจันทร์วันอังคารก็น่าจะแตะได้นะ ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบสามจุดหก กับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แต่ในมุมมองผมแนวที่สวยคือ ห้าสิบจุดศูนย์ นะ ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสี่สาม นะครับ ถ้าจะเข้า buy ให้เขาย่อลงมาถึงประมาณนี้ หรือ หนึ่งหนึ่งสี่จุดแปดแปด สามสิบแปดจุดสอง สองแนว ยี่สิบสามจุดหก ถ้าเปิดขอให้เปิดสั้นแล้วก็ตั้ง stop loss ให้ดีด้วยนะครับ คราวนี้มาดู จี บี พี เจ พี วาย นะครับ ตอนต้นอธิตอนต้นอธิบายไว้ว่าทุกๆคู่สกุลเงินที่จับคู่กับเยนนะครับ มันมันอยู่ในโซน Key Level ที่สำคัญหมดเลย เป็นแนวเป็นแนวต้าน เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญหมดเลยในรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ก็อันนี้จะเป็นกรอบ Time Frame Week เพื่อนๆจะเห็นว่ามัน มันอยู่ในโซน แนวต้านที่สำคัญ ของปีนี้นะครับ เพราะว่าเขาทั้งปีเนี่ยเขาขึ้นมาตลอดเลยยังไม่ยังไม่ย่อลงลึกๆเลยนะครับ ก็เลยมองว่าถ้าจะ เปิดออเดอร์กับคู่สกุล กับคู่ที่จับคู่กับเยนเนี่ยให้หาโอกาสมองว่าเยนมันมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นในช่วงต้นปีหน้า ประมาณนี้นะครับ เอาแนวต้านก่อนเนาะแนวต้านที่อัปเดตให้เนี่ย แนวแรกคือ หนึ่งห้าเก้าจุดสามสอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งหกสามจุดเก้าสอง หนึ่งหกเจ็ดจุดสี่ห้า ให้ไว้สามแนวนะครับ อันนี้คือแนวต้าน ใน time frame ที่ใหญ่หน่อยนะ สีเขียวจะแข็งแรงกว่าสีเหลืองนะครับ Major Swing ที่ผมใช้ของตัว จี บี พี เจ พี วาย ก็คือผมใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ขาขึ้น ด่านวัดใจที่สำคัญของคู่นี้คือ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสาม ประมาณนี้นะ เป็นด่านวัดใจนะครับ คือถ้าถ้าเขาสามารถที่จะปิดเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสาม ได้เนี่ย แปลว่าแนวแนวต้านถัดไปของเขามันจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ คือเขาจะย่อแล้วเขาก็จะไปต่อได้นะ เพราะว่า โซนนี้มันเป็นโซนวัดใจที่สำคัญทีเดียว นะครับว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที อันนี้คือแนวต้านก่อน ส่วนแนวรับ ลบเส้นนี้ก่อน แนวรับเนี่ยเราใช้สวิงตัวนี้ผมให้ไว้แค่สองแนว ใช้ตัวนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามเจ็ด กับ หนึ่งห้าศูนย์จุดหนึ่งสี่ หนึ่งห้าศูนย์จุดหนึ่งสี่ เป็นสีเขียว เพราะว่าผมมองว่ามันแข็งแรงที่ Fibo ยี่สิบสามจุดหก สำหรับ major swing ขาขึ้นตัวนี้นะครับ ก็เลย ให้ไว้แค่นี้นะ ส่วนสีเหลืองเดี๋ยวจะอธิบายว่าสีเหลืองมันมายังไงนะครับ ขยับไปดูที่ time frame day one ที่มาของแนวต้านที่เป็นสีเหลือง ก็คือผมใช้ สวิงล่าสุดของเขาตัวนี้ใน time frame day one นะครับ โดยให้แนวรับ ที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามเจ็ด ส่วนนี้นะ เป็น แนวรับที่สำคัญนะครับ ดังนั้น โอกาสในการเข้าซื้อเข้าขายตอนนี้เนื่องจากมันมา ไกลละสำหรับขา buy เนาะมันไปแล้วแบบไม่ย่อด้วยนะครับ ถ้า time frame day one นี่คือไม่ย่อเลยนะ ยกเว้นถ้าเพื่อนๆขยับลงไปดูที่ time frame สี่ชั่วโมงก็จะเห็นการย่อตัวเป็นช่วงๆแต่ย่อนิดเดียวนะครับ ดังนั้นขา buy ไม่แนะนำแล้วแหละมาไกลแล้วรอ sell นะครับ ถามว่าตำแหน่งเปิด sell มาถึงหรือยัง คำตอบคือยัง เกือบๆแล้วแต่ยังมาไม่ถึงนะ ถ้าเราดูตัว Indicator Sto เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี กับ Stochastic ก่อนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้เนี่ย จะลุ้นว่ามันจะเป็น Double Top ตัวนี้ไหม หรือจะ Break Out ไปได้ ส่วน Stochastic มันอยู่ในโซน Overbought นานต่อเนื่องยาวแล้ว ดังนั้น ออเดอร์ในช่วงนี้ขา buy ไม่แนะนำครับ รอหาโอกาสเปิด sell นะ โอเค อันนี้คือ time frame day one ถ้าเราถ้าเราไปดูที่ time frame สี่ชั่วโมง มันจังหวะเปิด sell มันน่าจะอยู่ประมาณตรงไหน ถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ครับ เอ่อ divergence มันยังไม่ชัดเจน ดังนั้น จังหวะเปิด sell อยากให้รอ Classic Divergence สักหนึ่งครั้ง ถ้าเพื่อนๆจะถือออเดอร์ยาวนะครับ ให้เขา ปรับฐานใน time frame สี่ ชั่วโมงตัวนี้ให้เสร็จก่อน โดย เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องเกลี่ยเข้ามานี้ เข้าใกล้เส้น reference ศูนย์ศูนย์ นะครับ เขาจะดีด ทำ new high อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อทำ divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมง แล้วค่อยหาโอกาสเปิด sell ถ้าเราจะดู จากประสบการณ์ข้างล่างตัวนี้ครับ เวลาที่เขาลงมาแตะเนี่ย เขาจะ sideway ก่อนนะครับ อย่างเนี้ย sideway มันยังไม่มา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขา sideway เพื่อวัดใจแล้วว่าเขาจะเลือก breakout ทำ false break หรือ sideway แล้วก็ลงเลย นั้นก็ สัญญาณเปิด sell ตอนนี้ยังมาไม่ถึง ผมมองว่าในสัปดาห์หน้าตัวนี้คงจะเป็น sideway sideway แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ new high ได้ด้วยนะครับ เพื่อทำ divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงให้ชัดกว่านี้ ก็ถ้าเทรดคู่สกุลเงินนี้อยู่ ถ้ามือยังว่างอยู่นะครับ รอจังหวะเปิด sell โดยที่ เพื่อนๆรอ divergence ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในแนวต้านที่สำคัญก็ตามนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเข้าตามแนวต้าน ถ้า divergence ยังไม่มา ก็เปิดสั้นนะครับ เก็บกำไรสั้น รอ divergence ก่อนจังหวะมันถึงจะมานะ ส่วนขา buy นะครับ ถ้าจะเทรดช่วงนี้แนะนำให้เทรดเป็นเทรดสั้นนะครับ อย่าเพิ่งถือออเดอร์ยาวๆนะ เพราะว่าเขาไปไกลแล้ว ยกเว้นว่าเขาจะสามารถปิดเหนือ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ได้ ค่อย ค่อยใช้ breakout strategy เอานะครับ แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะทะลุ high เดิมเป็น breakout strategy ได้เนี่ย ก็คือรอให้เขาปรับฐานย่อลงมาก่อนนะ อย่างน้อยที่สุด ถ้า ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยมันตื้นไปนะครับ ก็อาจจะประมาณ สามสิบแปดจุดสอง นะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่หนึ่ง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามเจ็ด โดยที่ตัว indicator stochastic จะต้องมาที่โซน oversold ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับไหนก็ตามเนี่ย indicator จะต้อง matching กันด้วยนะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะเกลี่ย ลงช้าๆ อย่างนี้นะครับ ถึงจะเข้า buy ตามเทรนตัวนี้ได้แบบถือสั้นนะครับ ถ้า ลงมาดิ่งๆ ยาวๆ แบบแท่งแดงๆ อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งไปสวนเข้าตรงแนวรับตัวนี้นะครับ มองว่ายังไม่ปลอดภัยนะ โอเค คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ จี บี พี เอ็น แซด ดี อ่า จี บี พี เอ็น แซด ดี เป็น minor cross currency ปกติผมจะไม่ค่อยเทรดนะครับ เพราะว่า ด้วยเหตุผลส่วนตัวก็คือค่า spread มันค่อนข้างจะกว้างก็เลย ไม่ไม่ค่อยชอบ แต่ว่าวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้นะครับ อันนี้ ดูทิศทางของตลาดในกรอบ time frame week ก่อนนะ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เขา เป็น sideway แบบนี้อยู่อยู่ในกรอบตัวนี้อยู่นะ อันนี้คือ time frame ใหญ่หน่อยนะครับ มองภาพมันอย่างนี้ก่อนนะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เขาสามารถที่จะ break out ได้ ตอนนี้ ตัวคู่เงินเนี่ยมันอยู่ในโซน key level ที่สำคัญ โซนนี้ เนี่ยโซนประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่งเก้า เป็นแนวต้านแรกที่ผมให้ ตัวนี้นะ นี่นะครับ มันเป็น Fibo เท่าไหร่ ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Major Swing ขาลงตัวนี้ ดังนั้นโซนนี้เป็น Key Level ที่สำคัญที่เขาจะต้องผ่านให้ได้ ถ้าเขาจะสามารถขึ้นต่อ เขาต้องทะลุปิด close ตัวนี้ day one แต่ต้องปิดเหนือตัวนี้ให้ได้ก่อน ถึงจะ ย่อแล้วก็ไปต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราดู ลักษณะของการขึ้นของราคาเนี่ย เราจะเห็นว่า มันเขียวต่อเนื่องนะครับ ใน time frame week เนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูตัวนี้นะ อย่างนี้ไหมครับ มันเขียวตลอดเลยนะ มันยังไม่ได้ย่อเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเขา break out ตัวนี้ไปได้แล้วก็ปิดเหนือนี้ได้ ข้างบนนี้โล่งอีกไกลเลยนะ ขึ้นได้ยาวเลยนะ มีโอกาสที่จะขึ้นได้ยาว ดังนั้น ช่วงนี้เป็นโซนวัดใจ ถ้าเพื่อนๆจะเทรด สกุลเงินนี้เนี่ย ก็ใช้ใช้ strategy แค่สองอย่างก็คือ เปิด sell โดยคาดหวังว่าจะมันจะมีการย่อตัวลงมาให้เราเก็บกำไรได้ หรือถ้ามันไม่ย่อเลยจริงๆเนี่ยก็คือใช้ breakout strategy ให้เขาปิดเหนือ สองจุดศูนย์หนึ่งเก้า ให้ได้ก่อน ปิดเหนือ high เดิมเนี่ยครับ เป็นแท่งเขียวๆอย่างนี้นะ อย่าแท่งเขียวแล้วไส้ยาวๆนะ อันนี้ไม่โอเคนะครับ แท่งเขียวแบบเต็มๆอย่างเงี้ยก็ให้เขาย่อแล้วก็ตาม โดยที่มองว่า โซนข้างบนเนี่ยเขายังไปได้อีกไกล ถ้าเขาสามารถที่จะปิดเหนือนี้ได้ ขา buy จะเป็นต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ใน time frame ที่เล็กลงอีกทีหนึ่งว่ามันมีโอกาสที่จะย่อตัวไหมนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับจะใช้สวิงคนละตัวนะครับ ใช้ time frame day one พอ ก็กาง Fibo ตัวนี้เลยครับ จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ high ล่าสุดของเขาอยู่ตรงนี้ เราก็จะได้แนวรับตามแนว Fibo ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณนี้นะ แต่ผมให้แนวรับที่สำคัญอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่เจ็ด อีกแนวหนึ่งที่พอได้ก็คือ สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหกสอง นะครับ ฉะนั้นโอกาสถ้าจะเข้า buy จากสภาวะตลาดที่มาไกลขนาดนี้เนี่ย ถ้าเขาย่อไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันจะมีโอกาสติดดอยได้นะครับ ให้เขาย่อตรงมาลงมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ Stochastic อย่างน้อยที่สุดใน Time Frame สี่ ชั่วโมง หรืออย่างดีที่สุด Time Frame Day วัน จะต้อง ลงมาที่ Oversold ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ายังมาไม่ถึง ถึงจะถึงแนวรับตัวนี้ก็ยังไม่ไม่น่าที่จะปลอดภัยที่จะเข้าเปิด buy ตามเทรนตลาดที่เป็นขาขึ้นตัวนี้ นะครับ ก็ สรุปขา buy ก็คือ หนึ่ง รอให้ย่อ สอง ใช้ breakout strategy ไปเลยนะครับ ส่วนขา sell ตอนนี้มัน มันเหมาะที่จะเข้า sell หรือยังนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในโซน key level ที่สำคัญก็ตาม นะ เดี๋ยวเราจะดูใน time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ อันนี้เป็น time frame day one สิ่งที่เราเห็นก็คือเทรนตลาดขาขึ้นค่อนข้างจะยังแรงอยู่นะครับ ถ้าเขาจะลงได้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ ว่าเราเห็น divergence มันมาหรือยัง นี่เนาะขยับลงนิดนึง โอเค ดูที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ข้างล่างครับ ตัวนี้นะ ถึงแม้ว่าสภาวะตลาด Stochastic จะอยู่ในโซน Overbought ก็ตาม แต่ว่า Classic Divergence ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงยังไม่เห็นเลยนะครับ แปลว่าการปรับฐานรอบนี้ของเขาเนี่ย มันจะเป็นแค่การปรับฐานเพื่อจะดีดทำ Divergence เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าเขาจะสามารถ ย่อลงมาถึงตรงไหนเท่านั้นเองนะครับ การย่อลึกๆ มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะต้องมี divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงให้เราเห็นก่อน คล้ายๆ ดูตัวนี้ก็ได้ครับ นี่เนาะ พอเข้ามาชนปุ๊บเขาก็ย่อ ย่อปรับฐานแล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่ แล้วถึงเห็น divergence แล้วก็ค่อยย่อลงมาได้ลึกๆอีกนิดนึง อันนี้ถึงจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะเข้า sell ตรง ตรงนี้ไปแล้ว ตรงแนวต้านที่สำคัญตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็พิจารณาเรื่องของ retailing stop loss กับการ ปิดกำไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขา เขาขึ้นลงขึ้นลงเป็น sideway ยังไม่ได้หนักหนามากเนี่ย แล้วก็ตัว stochastic มันลงมาที่โซน oversold ในกรอบ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็ปิดกำไรก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเสียเนี่ย ถ้า divergence มันยังไม่มาเขามีโอกาสที่จะดีดขึ้นอีกรอบหนึ่งเพื่อทำ divergence ก่อน คล้ายๆกับแบบนี้ถึงจะลงต่อได้นะ อันนี้ คราวนี้การปรับฐานเพื่อที่จะดีดเพื่อทำ Classic Divergence ในกรอบ Time Frame สี่ ชั่วโมงตัวเนี้ย น่าจะอยู่ตรงไหน ก็ เลยกาง Fibo ตรงนี้ให้เพื่อนๆ ตาม Major Swing ตัวนี้นะครับ High เดิมของเขาอยู่ตรงนี้ High ล่าสุดนะครับ ก็แนวแรกที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือตรงนี้ ยี่สิบสามจุดหก ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าแปด คือสมมุติว่าถ้าเขาสามารถที่จะลงได้จริงเนี่ย แนวที่เขาจะโดนดีดเพื่อทำ Classic Divergence เนี่ย มันจะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ครับ หนึ่งจุดเก้าแปด มีโอกาสที่จะขึ้นไปใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย การลงมันจะต้องไม่ไม่หวือหวาเป็นแท่งแดงยาวๆนะ มันอาจจะลงคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าดีที่สุดก็คือเขียวแดง เขียวแดง เขียวแดงสลับกันลงไป แล้วก็ตัว Stochastic ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงจะต้องลงมาที่ Oversold ด้วย นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ สามหรือสี่วันนะครับ กว่าที่จะเห็นสภาวะตัวนี้นะ แล้วก็จะดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้อยู่ สอง อย่างก็คือ เป็น exaggerated divergence กับเป็น classic divergence เลยนะครับ ดังนั้น ถามว่า classic divergence มันมีโอกาสที่จะเกิดตรงไหน ถ้าสมมุติว่าเรา ประมาณการ อนาคตสมมุติเขาย่อลงมาถึง ยี่สิบสามจุดหก นะครับ หรืออาจจะโซนแถวๆนี้แหละ เพราะเบรกมันจะไปเกิด แนวต้านที่ประมาณ Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แนวที่ หนึ่ง กับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แนวที่ สอง มี สอง แนวนะครับ ถ้าถ้าดูที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่าถ้าถ้าดูที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันจะไปตรงกับตัวนี้เลยพอดี Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ใน major swing ขาลงในกรอบ time frame week นะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบจุดศูนย์ เป็น confluence กันพอดิบพอดีนะครับ อันนี้คือถ้า ประมาณการด้วยการย่อตัวของเขาสามารถที่จะย่อถึงประมาณ Fibo ยี่สิบสามจุดหก ของ Major Swing ขาขึ้นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมมองอนาคตล่วงหน้าประมาณการแบบนี้นะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเปิด sell จะเพิ่งใจร้อนนะครับ ให้รอ Divergence เข้ามาก่อนนิดนึง อาจจะใช้เวลาอีก สามสี่ วันถึงจะชัดเจนนะครับ สำหรับ จี บี พี เอ็น แซด ดี นะครับ ก็ครบทั้ง สาม คู่เงินนะครับ ใช้เวลาอธิบายใน ในรายละเอียดของการวิเคราะห์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็พยายามดูแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับมุมมองส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ อย่าเชื่อผมทั้งหมดนะ อันนี้คือผมวิเคราะห์ตามเทคนิคที่ผมใช้ เพื่อนๆก็มีเทคนิคของตัวเอง แล้วก็ลองเอาสองอย่างไปผนวกกันหาจุดเชื่อมต่อ ที่มันตรงกันนะครับ แล้วก็เอาตรงนั้นไปใช้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสำหรับสัปดาห์หน้าก็คงกลับไปที่คู่เงินหลักนะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆมีคู่เงินไหนที่อยากจะให้วิเคราะห์ก็ก็ส่งมาได้นะครับ แล้วก็ผมจะ เข้าไปดูในรายละเอียดให้ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมเทรดคู่เงินเนี่ยมันจะประมาณ สามสี่ คู่ผมจะไม่ได้เทรดเยอะนะ เพราะว่าขี้เกียจตามเรื่องของ Fundamental หลากหลายนะครับ ก็จะไม่เทรดเยอะมาก ก็ขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ